พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองออกแบบจำลองมาเสมือนงานพระธาตุเขี้ยวแก้วองค์จริงเลยค่ะ นะคะ นี้จะเป็นขนาดนะคะที่ 3.5 นิ้ว นะคะ เป็นงาน 22K นะคะ ด้านบนสามารถนะคะนำมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์เหมือนพระทันตธาตุนะคะ เราก็สามารถที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุนะคะ มาบรรจุนะคะ ด้านใน นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ตรง ห่วงด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีล้อมด้วยอัญมณีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ฐานด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นดอกบัว 4 ชั้น นะคะ งานสวยเลยค่ะ งานวาวมากเลยนะคะ สำหรับท่านที่นะคะ ชื่นชอบนะคะ มีความศรัทธานะคะ อยากที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้นะคะ ในรูปลักษณ์พระธาตุเขี้ยวแก้วองค์จำลองนี้นะคะ สามารถแจ้งความจำนงมาได้ล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่างานตรงนี้จะเป็นงานนำเข้ามาจากประเทศศรีลังกานะคะ ก็ ใช้ระยะเวลาในเรื่องของการทำขึ้นรูปนะคะ พร้อมนำส่งก็อยู่ที่ประมาณ 15 วันนะคะ ท่านที่มีความสนใจนะคะ สามารถแจ้งความจำนงสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ